ท่านเหมือนกับตัดพี่ตัดน้อง มาเป็นผู้อยู่ในครอบครัวใหญ่ คือครอบครัวมีพระพุทธเจ้าเป็นพ่อ มีพระธรรมเป็นแม่ มีพระสงฆ์เป็นพี่เลี้ยง เราอยู่กันสี่คนพี่น้อง หนึ่ง พี่ใหญ่คือพระภิกษุ สอง แม่ชีหรือภิกษุณี สาม อุบาสก สี่ อุบาสิกา ทั้งสี่นี้ พระองค์ให้เรา รับกิจอันควรกระทำ ถ้าเป็นอุบาสก เห็นว่าชีวิตเลื่อนฐานะ ไปสู่อุดมเพศก็ขึ้นมาเป็นพระเจ้า อุบาสิกาต้องการจะเป็นผู้มีอุดมเพศ ก็ขึ้นมาเป็นภิกษุณีหรือแม่ชีเสีย ถ้าเมื่อไรรักษาตำแหน่งนั้นไม่ได้ ก็กลับมาเถอะลูก ไปอยู่เป็นอุบาสกเสีย ไปอยู่เป็นอุบาสิกาเสีย ทีนี้เราทั้งสี่นี้ทำอะไร พระองค์ได้ตรัสว่า พระภิกษุ แม่ชีเนี่ย มีหน้าที่สำคัญคือ ให้พระธรรมเป็นที่พึ่งแก่พี่น้องชาวพุทธ พระองค์ได้ตรัส ตอนส่งสาวกพระ พระสาวกไปประกาศศาสนา ว่าเธอทั้งหลายจงจาริกไป ประกาศพรหมจรรย์ ให้งามในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด แก่พี่น้องชาวพุทธหรือชาวโลก เขาเหล่านั้นมีไฟฟ้าบังดวงตาเพียงเล็กน้อย อย่าให้ขาดโอกาสในการรับรู้ พระธรรม พระภิกษุได้ทำหน้าที่ตรงนี้ท่าน เรามองพอออกนะว่าหลวงพ่อชาเนี่ยทำหน้าที่ตรงนี้ แผ่นดินไทยเล็กไม่ใช่ใหญ่ แต่ได้พระธรรมขยายไปสู่โลกกว้างใหญ่ไพศาล เราเอาอื่นไปขยายเนี่ยคงไม่มีทาง หลวงพ่อพุทธทาส ได้ทำหน้าที่ทำให้แผ่นดินนี้ มีพระธรรมเป็นที่พึ่งของทุกระดับ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอปยุตโต ท่านทั้งหลายพระรูปนี้ ทั้งวิชาการทั้งปฏิบัติการทำทุกอย่างเพื่อพี่น้องชาวพุทธ ทีนี้ชาวพุทธเราทำอะไร ชาวพุทธเราทำหน้าที่อุปถัมภ์อุปถากพระเนี่ยสี่อย่างคืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย เราได้ร่วมใจกันจนประจักษ์ในวันนี้ว่า อาคารหลังนี้เป็นอาคารที่ประกาศดวงใจของทั้งฝ่ายพระและฝ่ายโยมและบัดนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์มาถึงแล้วเชิญทุกท่าน ยืนขึ้นต้อนรับ
ขอแสดงกัลยาณธรรม ต่อท่านพระเถรานุเถระในมณฑลพิธีนี้ ทุกรูป ซึ่งมีท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมภานี เจ้าวาดวัดชลประทานรังสฤษดิ์เป็นต้น ขอเจริญพรรองศาสตราจารย์ดรชนวิทย์เทียนจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ พร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติ อุบาสกอุบาสิกา และสาธุชนทุกท่าน ท่านทั้งหลายล้วนมีปีติโสมนัส และความเข้าใจประจักษ์ชัดว่า พระเดชพระคุณ พระพรหมพระพรหมมังคลาจารย์หลวงพ่อ พระปัญญานันทมุนี เป็นพระมหาเถระผู้เป็นต้นแบบในการพัฒนา สงเคราะห์เกื้อกูลบูรณาการงานพระศาสนา กับงานของชุมชนสังคมราชการประเทศชาติ ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมภานี จึงมีกุศลปณิธานอันแน่วแน่ในการสืบสานรักษาและต่อยอดงาน อันเนื่องมาจากการวางรากฐานงานของบุรพาจารย์ และเกื้อกูลแก่พระภิกษุสามเณร เพื่อความอยู่ดีมีสุขของพุทธบริษัท พร้อมเสริมสร้างความมั่นคงและความวัฒนาสถาพร ให้กับสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดมา คณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา วัดชลประทานรังสิต ได้นำหลักการอุดมการณ์และวิธีการทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่สู่การปฏิบัติเกื้อกูล ให้เกิดประโยชน์สุข และสันติสุขแก่พระสงฆ์สามเณรและประชาชนทุกกลุ่มวัย ในฐานะ ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ผมอาตมาภาพขออนุโมทนาชื่นชม ต่อคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาวัดชลประทานรังสฤษดิ์ และภาคีเครือข่าย ซึ่งมีกุศลสมานฉันท์ร่วมกัน เปิดคลินิกภิกษุอาพาธศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกษุ ในครั้งนี้ ท่านทั้งหลาย งานคณะสงฆ์ตามภารกิจทั้งหกด้าน โดยเฉพาะงาน สาธารณสงเคราะห์ อาจจะมองว่าเป็นเพียงงานการกุศล หรืองานอาสาสมัคร ที่เน้นเยียวยาความเดือดร้อนเฉพาะหน้า หรืองานเฉพาะกิจเท่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้ว งานสาธารณสงเคราะห์นั้น มีบทบาทที่ลึกซึ้ง และเฉพาะเจาะจงมากกว่านั้น โดยเฉพาะการทำงานส่งเสริมสุขภาพสำหรับพระสงฆ์ สามเณรและประชาชน ที่ต่อเนื่องมากกว่าการเยียวยาเฉพาะจุด การทำงานด้านสุขภาพนั้น เป็นการพัฒนาศาสนบุคคลให้มีคุณภาพสูงขึ้นโดยแท้ เพราะเมื่อศาสนบุคคลที่มีสุขภาพที่ดีแล้ว ย่อมสามารถพัฒนางานส่วนอื่นโดยส่วนรวมของคณะสงฆ์ชุมชน และสังคม ประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าได้ดังประสงค์ การที่จะทำงานเพื่อความมั่นคงและสันติสุขแก่วัดชุมชน สังคมประเทศชาติได้นั้นไม่ใช่ว่าจะก้มหน้าก้มตา ทำหน้าที่ของตนเท่านั้น จะต้องมีความร่วมมือ ประสานสัมพันธ์กันระหว่างหน่วยงานของทุกหน่วย เพื่อให้งานก้าวไปข้างหน้าโดยพร้อมกัน ในสถานการณ์ปัจจุบัน วัดมีความพร้อม พึงร่วมกัน สงเคราะห์เกื้อกูลชุมชนรอบวัด ผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆประสานพลังบวร พหุภาคี ร่วมกันสงเคราะห์เกื้อกูลชุมชนผ่านงานสาธารณสงเคราะห์ ช่วยเหลือเยียวยาผู้ป่วยติดเตียง ผู้เปราะบางส่งเสริมให้พระภิกษุสามเณรมีทักษะในการเผยแผ่ สงเคราะห์ประชาชนด้วยการให้ธรรมะ จัดพื้นที่ในวัดให้เป็นอาวาสสัปปายะ เพราะการที่เราจะช่วยกันให้อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนเด็กเยาวชน มีศรัทธาในพระรัตนตรัยมีความมั่นคงในพระบวรพระพุทธศาสนา หรือทำให้คนรอบวัดมีความรักวัดและช่วยกันดูแลวัดในท้องถิ่นนั้นๆ พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนจะต้องร่วมกันสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับคำสอนธรรมะและวัดปฏิบัติพร้อมทั้งปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดี เพื่อให้วัดเป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นที่พึ่งทางปัญญาจะเป็นแนวทางในการเผยแผ่ธรรมะอย่างแท้จริง การนี้ขออนุโมทนาชื่นชมวัดชลประทานรังสิตซึ่งเป็นวัดที่มีความพร้อมในการดูแลพระสงฆ์อาพาธและการส่งเสริมให้พระสงฆ์สามเณรมีความรู้ด้านโภชนาการมีทักษะในการดูแลสุขภาพ และการให้คำแนะนำพระสงฆ์ภายในวัดและชุมชนได้อย่างถูกต้องตามพระธรรมวินัย อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั้งมวล ขออาราธนา ขอพระทาน ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถราชินีพันปีหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ขออาราธนาพระพุทธคุณพระธรรมคุณ พระสังฆคุณและอานิสงส์แห่งพระราชกุศลที่ทรงบำเพ็ญอยู่เนืองนิด และบุญกุศลที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งมวลได้บำเพ็ญถวายพระราชกุศลได้โปรด อภิบาลประทานพรแด่สมเด็จพระบรมพิตรผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระเจริญพระชนพรรษายิ่งยืนนาน ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทุกประการ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดอำนวยพรให้พระเถรานุเถระเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป และขออำนวยพรให้สาธุชนทุกท่านเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขสวัสดี ภายใต้ร่มบารมีธรรมแห่งสถาบันชาติ สถาบันพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ